สวัสดีพบกับช่อง Mister Ken นะครับ วันนี้เคเราจะทำอะไรก็วันนี้เล่น Minecraft serv หนึ่งนะครับที่แบบเออเดี๋ยวแปะลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันว่าเป็นอะไรก็เดี๋ยวเป็นแบบประเภทskyblock อะเดี๋ยว มาเล่นให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหนก็เดี๋ยวดูก่อน ถ้าที่เขาบอกว่าก็แบบนี้ โอ้ก็มีหลายอย่างคือเล่นสดๆให้ดูนะอันนี้คลิปนี้เล่นสดๆให้ดู เออแล้วก็บอกอย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้ เป็นคลิปแรก Minecraft เล่นสุดท้ายแล้วนะเป็นคลิป Minecraft ทำเล่นสุดท้ายแล้ว อาจจะไม่ได้เล่นอีก ก็ขอโทษด้วยที่ตามคลิปที่บอกไปเลยว่าได้คลิป ไม่ได้จะเลิกทำคลิป Minecraft แล้วทำคลิป react แล้วก็เออทำคลิปนู่นนี่นั่นอีกอ่ะ ฉะนั้นอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายส่งท้ายแล้วกัน ไป เออเข้าเรื่องกันโอเคสร้างเกาะ โอ้โห ชาวบ้าน โอ้มีชุดเกราะด้วย ชุดเกราะหนังเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี่คือชุดเบนเทนเอง ที่กินเบนเทนโอเคมา ปลูกต้นไม้กัน ไม่ใช่ตัดต้นไม้ไม่ใช่ปลูกต้นไม้ แต่ไม่รู้ว่าในเกมนี้มันเล่นยังไงนะ จำไม่ได้อ่ะ เหมือนเคยเล่นแบบเกมนี้อยู่มั้งแต่ไม่ได้นานอ่ะ มา พอได้มาแล้ว อืม ที่ค่ะวันนี้มาวันนี้ หมายครับปกตินะ ก็ต้องไปแบบอยู่ใกล้ลาวาไม่ได้ โอเคเดี๋ยวทุบก่อน <coughs> ถ้ายินเสียงไอคือตอนนี้ยังป่วยอยู่นะแบบ อาจจะเสียงไม่ค่อยดีหน่อย ต้อง ก็ขอโทษด้วย ก็เสียง เสียงยังไม่หายดีเท่าไหร่ โอเคมาตรงนี้ โอ้ เย่ ตูเย่ ให้จนทุบเย่ด้วยเนี่ย เออเดี๋ยวเรามัน ชักสามก้อนก่อน โอเคได้สามก้อนแล้วก็ทำเป็นที่ หินอัปเกรดกัน ต่อ เนี่ยลาวามันชอบกินเข้าไปอ่ะ ใช้คำว่ากินเลยนะ ก็เก็บไว้สักนิดหน่อย <coughs> ก็แบบนี้ ก็ตัดไปเรื่อยๆ ก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก คือปั๊มหินไปเรื่อยๆ แต่เท่าไหร่สัก สักสิบก่อนละกัน แป๊บนึงก็จะ แป๊บ โอเคสิบ ดูที่ มีอะไรอย่างอื่นให้ทำอีกไหม ดูสิ กลับสปาก่อน ตรงนี้มีคน ปัง เดี๋ยวมารีวิวข้างในก่อนแล้วกันนะ ดูสิ อ๋อมีเราต่อสู้ เราดูซิว่ามีเขาขายอะไรบ้าง quest เหรอ ดูสิเขามีแร่อะไรบ้าง อ๋อ sell นี่ขายใช่ปะ ใช่ปะ sell sell ขายปะจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดใช่ใช่ไหม ลืมพอดี พอดีลืม ไม่ได้ใช้คำนี้นาน ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่นี่โอเคนะ โอเค sell ขายแสดงว่ามาขายตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็ไปฝากไปขุดหินต่อ แล้วเราก็มาขายตรงนี้ได้ โอเค กูดกูด โอ้ ติดบั๊ก แสงบั๊ก โอเค ปั๊มหินยาวๆ เฮ้ย แล้วเราปั๊มหินยาวๆเลย เป็นเวลาที่ กดดันที่สุด กดดันเหรอ ก็ไม่นะ น่าเบื่อต่างหาก เฮ้ย ทำไมดีอะ เดี๋ยวมาต่อไปก็ ท่านตัดภาพไปตอนนี้เสร็จแล้วกัน ขุดหินเสร็จ ป้าโอเคก็ได้ห้าสิบสี่ชิ้นแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ขุดต้นไม้ แล้วนี่ก็ได้ขุดไปขุดมาก็ได้ลาพีชด้วย แล้วก็ถ่าน แล้วก็เหล็ก โอเค ต่อไปกัน กับ ไม่ใช่ดิ กับสปาว โอเค ลองไปขายดูหน่อยสิ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ลองไปขายไปขายสิ ดูสิ อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ คือยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ คือมันขายยังไง อ๋อ กดตรงป้าย เข้าใจละ ก็ได้เหรียญห้า ก็ทีนี้ก็กลับสปาไปขุดต่อ ใช่ไหม ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบขยายเกาะแบบนี้ใช่ไหม ก็ต่อไปก็ทำ เฮ้ยไปดูเกาะอื่นเออไม่ใช่ ดูสิ เช็คราคาเพื่ออ๋อ ก็ดูคร่าวๆก็เช็คอ๋อไม่ใช่กดมาแล้วนี่ ซื้อขายเลี้ยงสัตว์ โอเค ก็ตลาดออนไลน์มีด้วยเหรอ อ๋อ ตลาดเครือข่ายแบบนี้ อะไรอะ ปีก ปีก อ๋อ ธนาคารเกิน ก็มีอะไรแบบนี้ เอ๊ะมาฟาร์ม monster เราหน่อยสิ โอ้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 กดสปาก่อน เดี๋ยวไปทำนี่ ไปฟาร์ม monster ดีกว่า ดูที่มันจะได้อะไร โอ้ย มา มาแล้วดาบ ต่อไปก็ ฟาร์มมอม มา มา มาซอมบี้ อ่ะ ได้อะไรอ่ะ โอ้ถ้าตีบอลมันได้อะไรอ่ะ กลับก่อน อ๋อ อ๋อ อ้า เฮ้ย ตายจนได้ เฮ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย ชิ้นส่วนตีบวก ชิ้นส่วน quest เออ ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค ก็ คงจะมีแค่นี้แล้วสินะ ฉันก็เดินพาทัวร์ก่อนแล้วกัน เออเดี๋ยวทุกคนก็เล่นได้นะก็แบบเออมาคร่าวๆให้ดูอะ ก็ตรงนี้ก็เป็นร้านที่ซื้อกัน ก็ก็น่าเล่นนะแบบเออสนุกคลิปเนี้ย คือถ้าเล่นไปนานๆก็สนุกดีนะแบบเออ แต่ก็ลองเล่นดูแล้วว่าก็สนุกดี ถือว่าแบบเออ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมีอัปเดตอะไรอีกไหม ก็ ก็ดีนะแบบแบบกว้างอยู่ก็มี quest นู้น quest นี้ให้ทำอะแบบ เออมาดูเองแล้วกันว่าจะทำอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบเออ อืมนั่นแหละเออมาดูเองว่า ให้ทำอะไรบ้างมันอาจจะสนุกตามที่ได้ให้ดูแล้วกัน ก็ได้แบบคร่าวๆให้ดู ก็ก็มีตกปลาด้วย เพิ่งรู้ แต่บอกว่าแต่บอกตกปลาอยู่ไหน เออแต่ว่าคนไม่ได้เล่นนาน อ้าว เนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนานก็ประมาณนี้แหละ เออก็ไม่เป็นไรก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็มันก็ก็มีไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ก็คลิปคร่าวๆ ก็ซีเออลืมไป ต้นเออช่างมันเถอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันบายเจอกันคลิปต่อ